สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะก็สิเป็นอัปเดตของน้าแตแล้วก็ป้าแตนแล้วก็แม่ชมพู่เนาะค่ะเนาะก็สามพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะยังเป็นประเด็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับน้าแตมื้อนี้ประเด็นก็คือว่าแว่นตาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแว่นตาอ้าวมันเป็นประเด็นอีหยังมีค่ะพี่น้องค่ะก็ยังแบบว่าบ่ละว้าศอกนะพี่น้องค่ะแบบว่ายังมาแบบว่าว่ากันอยู่นะเรื่องแว่นตาว่าซั่น อ่าสำหรับแว่นตาเนาะค่ะเนาะจากกัน เอฟ ซี ต่างประเทศว่าซั่น <coughs> เอฟ ซี ต่างประเทศส่งแว่นตามาให้คุณตาชาญแต่ว่าบ่ส่งมาบ้านคุณตาชาญโดยตรงนะพี่น้องค่ะส่งมาทางบ้านป้าแตนแล้วก็ให้ป้าแตนเอามาให้คุณตาชาญน่ะนะ เอฟ ซี เพิ่นก็คิดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบาดนี้เนี่ยป้าแตนเราบ่ได้เอามาให้ค่ะพี่น้องป้าแตนเราฝากคนหมู่บ้านกกอกนั่นละเอาไปให้คุณตาชาญน่ะนะบาดทีนี้คุณตาชาญแล้วก็เลยเอาค่ะพี่น้องค่ะแว่นตานั่นเราเลยมาใส่เบิ่งน่ะนะพอมาใส่เบิ่งแล้วมันบ่เข้ากับสายตาเรามันเป็นสายตาแบบว่าของสำหรับผู้เฒ่านะพี่น้องค่ะแบบสายตายาวสายตาสั้นแบบว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าแบบใดเนาะค่ะเนาะแล้วแล้วไปให้ลูกชายเราเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะบาดทีนี้ลูกชายเราก็คือน้าแตนั่นละน้าแตเราเลยเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเราเลยถามพ่อนะเอามาแต่ไสจังซี่นะพ่อเลยบอกว่า เอฟ ซี อ่าป้าแตนน่ะฝากมาให้ว่าซั่นบาดทีนี้เอาป้าแตนเอามาให้บ่บ่อันคนในหมู่บ้านนั่นล่ะเอามาให้ว่าซั่นบัดนี้คุณน้าแตเราก็เลยเบิ่งแว่นตาค่ะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นแว่นตาจากต่างประเทศดอกแว่นตาประเทศไทยนี่ล่ะน้าแตเลยว่าจั่งซั่นเนาะค่ะเนาะน้าแตเราก็เลยว่าค่ะพี่น้องค่ะเราเลยบ่เอาแว่นตาอันนั้นเราเลยฝากคนอ่าฝากคนที่เอาไปให้นะพี่น้องค่ะคืนไปนะน้าแตเราบ่รับว่าซั่นพี่น้องค่ะเพราะว่าพอใส่ก็ใส่บ่ได้นะบัดนี้จักสิเอาไว้เฮ็ดหยังระว่าจั่งซี้ถ้าสมมุติว่าป้าแตนเรามีความจริงใจอีหลีน่ะเราคือบ่บ่เอามาให้กับพ่อนี่กับมือโลดเพราะว่าบ้านป้าแตนกับบ้านพ่อก็บ่อยู่ใกล้กันนะก็คือบ่เดินเอามาให้ที่ฝากคนมาหยังว่าซั่นเลยฝากความกับคนที่เอามาให้นั่นล่ะพี่น้องค่ะเอาคืนไปส่งป้าแตนนะเราเลยบ่เอาแล้วว่าป้าแตนน่ะสร้างประเด็นว่าซั่นอันแว่นตาอันนี้มันบ่แม่น เอฟ ซี ฝากมาให้ดอกมันต้องเป็นแว่นตาที่ป้าแตนไปซื้อนำตลาดนัดแล้วก็ไปซื้อนำอยู่ประเทศไทยนี่ล่ะเอามาให้พ่อเอามาสร้างประเด็นขึ้นมาอีกว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับน้าแตแล้วว่าค่ะพี่น้องค่ะก็เอาตามแล้วว่านี่ล่ะเพราะตามไลฟ์สดนะมาที่นี่ทาง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ป้าแตนกับลุงพลนี่ล่ะบ่พอใจมันเถาะก็อยู่ในห้องไลฟ์สดนำเพิ่นน่ะนะก็เลยเขียนพิมพ์ไปด่าไปด่าน้าแตน่ะพี่น้องค่ะเรื่องแว่นตาเนี่ยล่ะว่าเขาให้แล้วคือจังแบบว่าอันอ่าเขาเรียกล่ะให้แล้วคือบ่เป็นบุญคุณแน่คือจังแบบว่าอ่าโทษอีหยังประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับอัน เอฟ ซี นะก็ว่าหลายความกว่านี้ล่ะพี่น้องคะว่าทำคุณบูชาโทษนู่นนี่นั่นประมาณนี้เนาะบาดที่น้าแตเราก็เลยบอกว่าอ่าเราเลยด่าคืนค่ะพี่น้องคะเราด่า เอฟ ซี อ่ะป้าแตนนี่ล่ะเราบอกว่าอันอ่าพวกมีอ่านพวกเม็ดพวกอันเห็บมัดหมาพวกมัดหมาพวกสัมภเวสีพวกสัมภเวสีพวกบ่มีพ่อแม่พวกขาดความอบอุ่นพวกบัวเล่าที่หาบัวเล่าเต้าตุนว่าซั่นพวกบ่มีอันพ่อแม่บ่ฮักตาน้อยว่าซั่นก็ด่า หลายพี่น้องคะสำหรับน้าแตเนาะแล้วก็ฝากความไปนะแล้วฝากความ เอฟ ซี ป้าแตนนี่ล่ะบอกว่าไปฟะไปบอกลูกพี่มึงเลยว่าซั่นบ่ต้องอ่าพวกอัน เอฟ ซี มาลักก๊อกแก๊กก็บ่ต้องมาอยู่หน้าเพจบ่ต้องมาอยู่หน้าไลฟ์สดอันนี้ให้ออกไปไปดูแลไปตามมันลูกพี่มาโลดว่าซั่นประมาณนั้นเนาะสำหรับน้าแตค่ะพี่น้องคะแล้วศูนย์หลายนะแล้วก็ด่าพี่น้องคะด่ากันกลับนะทั้ง เอฟ ซี ป้าแตนก็เขียนด่าแล้วหันแม่นบ่แล้วก็น่ะไลฟ์สดด่าคืนนี่ล่ะประมาณนั้นล่ะแล้วก็ว่าป้าแตนน่ะบ่มีความจริงใจว่าเถาะซื้อแว่นตาไม่พอก็ซื้อมาผิดซื้อมาบ่ถูกเลนส์สายตาพอบัดความเว้าว่าสิดูแลพออ่ะถ้าน้องบ่ดูแลพ่อแม่น่ะนะให้พ่อแม่มาอยู่นำว่าซั่นเว้าซั่งๆก็เว้าคือว่าซั่นภาษาซะซื้อแว่นตาไม่พอก็บ่มีความจริงใจก็บ่ต้องบ่ตั้งใจซื้อบ่มาถามพ่อก่อนว่าพ่อใส่เลนส์อันใดเท่าใดยาวเท่าใดน่ะนะแล้วก็เอามาให้ก็ฝากคนมาให้ก็บ่กล้าย่างมาให้เองว่าซั่นแล้วก็ฝากความไปบักยาวนึงพี่น้องคะเนาะสำหรับน้าแตค่ะพี่น้องคะเราสูญหลายนะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็ยังแบบว่า อ่าบ่เชื่อว่า เอฟ ซี ฝากนะสำหรับอ่ายายคิดว่าถ้าสมมุติ เอฟ ซี ฝากบ่ฝากก็ซ้ำเท่านั้นแต่เจ้าก็จะต้องมาเอามาเป็นประเด็นว่าพี่น้องคะภาษาซ้ำแว่นตาแม่นบ่มันก็บ่ค่าราคาบ่กี่บาทแม่นบ่พี่น้องสมมุติว่าป้าแตนฝากให้บ่ฝากให้ก็ซ้ำบ่ต้องเอามาเว้าแม่นบ่อันนี้แล้วเอามาเว้าค่ะพี่น้องคะเอามาเว้าแล้วก็ฝากคนว่าบ่ให้เอาไปเว้าข่าวต่อนะเอ้า บ่ฝากประชาสัมพันธ์เขาแล้วก็สิบ่ให้เขาไปเว้าต่อจักเว้าแนวไหนค่ะพี่น้องคะน้าแตก็เลยเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วบัดทีนี้ก็ อ่าสมมุติว่า เอฟ ซี เขาฝากมาพี่น้องคะ เอฟ ซี ฝากมาจากต่างประเทศอีหลีเนาะแล้วเขาสิฮู้บ่ว่าคุณตาชาญน่ะใส่เลนส์ใดยาวแบบใดแม่นบ่พี่น้องคะแค่เขาฝากแบบว่าคล้ายๆแบบว่าฝากเพื่อความแบบว่าอยากทำบุญแม่นบ่พี่น้องคะอยากซื้อแว่นตาให้ผู้เฒ่าแม่นบ่อาจคิดในทางที่ดีไปจั่งซี้นะก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะก็บ่ต้องคิดว่าป้าแตนสร้างประเด็นแม่นบ่เราบ่ได้สร้างประเด็นดอกเราสิสร้างประเด็นได้หยังล่ะพี่น้องคะประเด็นของป้าแตนก็ยังหลายแล้วแม่นบ่ภาษาซ้ำประเด็นแว่นตาเราคงสิบ่สร้างดอกพี่น้องคะสำหรับคิดว่านะก็คงจะ เอฟ ซี ซื้อมาให้อยู่เนาะพี่น้องคะแต่ว่า เอฟ ซี จากไทยจากไทยหรือว่าต่างประเทศก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะสำหรับแว่นตานั่นนะต้อง เอฟ ซี ซื้อมาให้อีหลีนั่นล่ะป้าแตนก็เลยบ่กล้าเอามาให้แม่นบ่ก็เลยฝากคนอยู่บ้านกกอกเอามาให้นั่นนะถ้าเอามาให้ก็ย้านอ่าว่าง่ายว่าถ้าเข้าไปบ้านหลังนั้นก็ย้านน้าแตนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะป้าแตนอย่าย้านน้าแตน่ะนะเราก็เลยบ่กล้าเข้าไปแม่นบ่เราก็เลยฝากคนเอาไปให้น่ะนะคิดคิดว่าจังซั่นค่ะพี่น้องคะบัดนี้น้าแตแล้วเข้าใจผิดนะเข้าใจว่าป้าแตนสร้างประเด็นว่าอันบ่จริงใจเอาแว่นตามาให้ก็เอาฝากคนอื่นเอามาให้น่ะนะว่าป้าแตนอยากเป็นเขาหยังล่ะอยากสร้างประเด็นขึ้นมาอีกย้านเจ้าของอะเซาดังบ่ว่าซั่นพี่น้องคะฝากความจากกับจาก เอฟ ซี ไปฝากป้าแตนน่ะนะเว้าให้เขาใส่ใส่พี่สาวแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะบัดนี้เราก็เลยว่าพี่สาวค่ะว่าอันโกหกไม่เนียนน่ะไปเรียนมาใหม่นะพี่ว่าซั่นเออบอกพี่สาวน่ะโกหกไม่ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะว่าซั่นอันเลี้ยงเลี้ยงแบบซี่ก็เฮ็ดเลี้ยงมาล็อกก๊อกแก๊กระวังสิค่ะพี่น้องคะสิไปกินหูสลามหรือสิไปกินหูช้างก็ไปกินโลดบ่สะออนดอกว่าซั่นพ่อแม่ก็ให้อยู่จังซี่ละว่าซั่นพี่น้องคะคันสิเอาอิหยังมาให้ก็บ่ต้องมาฝากเด้อ เอฟ ซี ระวังสิค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี ป้าแตนน่ะนะบ่ต้องเอามาให้ดอกให้เรื่องคดีแล้วก่อนจังมาพะนะเราก็ฝากป้าแตนวางสิค่ะพี่น้องคะถ้าสมมุติว่ามาบ่เต็มใจมาก็บ่ต้องเต็มบ่ต้องมา ถ้าเต็มใจมาก็จังมาว่าซั่นถ้าสิมีของมาน่ะนะถ้าฝากคนอื่นบ่ต้องฝากบ่ต้องเอามาเอาไว้บ้านป้าแตนเลยว่าซั่นระวังซี่ค่ะพี่น้องถ้าป้าแตนอยากให้พ้อยหรือต้องมาบ้านว่าซั่นเอาแม่นไผสิกล้าไป นะแต่เจ้าให้ปานนั้นแม่นบ่พี่น้องคะค่าไปล่ะค่าด่าเอื้อยแม่นบ่สิว่าจังไดบ่พี่น้องคะค่าแล่นหนีบ่ทันสิว่าจังไดแม่นบ่เฮาสิฮู้บ่ว่าเราเฮ็ดอีหยังแม่นบ่พี่น้องเพราะนาแต่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าประสาทแม่นบ่เรากำลังแบบว่าว่าง่ายว่ากัดผู้นั้นกัดผู้นี้แม่นบ่พี่น้องคะแม่นไผสิกล้าเข้าไปแม่นยายกิจก็บ่กล้าเข้าไปมันต่อทำมีน้องแบบนั้นนะย่านนะพี่น้องคะประมาณนั้นละขนาด เอฟ ซี ก็ยังไปด่ากับเขานาแต่นั่นก็ทำบ่ถูกเด้นาแต่เจ้าก็ไปด่า เอฟ ซี ประมาณนั้น เอฟ ซี ก็ด่าเราคือกันค่ะพี่น้องคะแต่ว่า โอ้ยจักสิว่าจังไดค่ะพี่น้องคะแบบว่าด่ารุนแรงกันหลายเนาะสำหรับนาแตก็ด่าคืน เอฟ ซี ก็ด่าคืนเขาว่าง่ายก็สูสีกันซะพี่น้องคะบ่ต้องไปเอาผิดเอาความผู้ใดดอกเพราะว่ามันด่าทั้งสองฝ่ายนะนาแตเจ้าสิไปแจ้งความเอาจับเขาจังไดล่ะเออเจ้าก็ด่าเขาเขาก็ด่าเจ้านะมันก็กลายเป็นทะเลาะวิวาทซื่อๆบ่พี่น้องคะมันสิไปเอาเรื่องเอาราวหยังเขาได้เออสำหรับว่านาแตเนาะค่ะเนาะเราก็บอกว่า ในคลิปอีกนะพี่น้องคะแล้วว่าคลิปนี้ที่เราเว้าเรื่องแว่นตานะพี่น้องคะห้ามเอาเราไปเว้าข่าวนะห้ามเอาเราเอาหน้าเรานะพี่น้องคะห้ามไปดูดคลิปเราห้ามเอาไปปล่อยในโพสต์อ่าอ่า YouTube ของช่องผู้นั้นผู้นี้นะถ้าเราเห็นเราสิจับพะนะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องสำหรับเราเนาะค่ะเนาะแต่เราเราเราบอกว่าเราออกมาแก้ข่าวในอัน <coughs> ช่องของเรานี่แล้วย่านว่ายามมื้อเช้ามาย่านเขาออกข่าวคล้ายๆแบบว่าเนาะพี่สาวเอาแว่นตาไปให้ยังโดนไล่ออกมานะเราย่านเขาว่าจังซี่พี่น้องคะเอาเราย่านไปเบิดพี่น้องคะเฮ็ดหยังก็ย่านเบิดย่านถ้าเขาจับผิดเจ้าของนั่นนะเออก็แปลกพี่น้องคะสำหรับหน้าแต่นั่นน่ะอันแว่นตาก็เป็นเรื่องเป็นราวนั่นน่ะพี่น้องบ่เอาก็บ่เอาแม่นบ่พี่น้องคะก็สิมาออกคลิปเฮ็ดหยังแม่นบ่เออออกคลิปให้กิ๊กก็ได้ฟังนำล่ะพี่น้องคะพอเราออกไลฟ์สดแม่นบ่ล่ะเออนั่นล่ะไอ้กิ๊กก็ไปฟังซื่อๆก็บ่ได้เขียนหยังดอกค่ะพี่น้องคะก็ฟังเพิ่นด่ากันนั่นล่ะโอ้ยปากจัดทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะพี่น้องคะสำหรับอันอันไลฟ์สดอันนี้เนาะค่ะเนาะอ่าน้าแตกับ เอฟ ซี ป้าแตนนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะก็จัดการกันในหั่นล่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้คือว่าหน่วยงานว่าน้าแตจะไปเอาเรื่องเขาบ่ได้เด้อเพราะเจ้าก็ด่าเขาคือกันน่ะนะต่างคนต่างด่ากันพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะสำหรับน้าแตค่ะพี่น้องคะก็จบแค่นี้ละแล้วบัดนี้สำหรับคุณสาวิตรีค่ะพี่น้องคะก็มีบทบาทคือกันค่ะพี่น้องคะสำหรับคุณสาวิตรีก็บ่ได้ไลฟ์สดนำเด้แต่ว่านั่งข้างๆนะพี่น้องคะยายกิดได้ยินอยู่ได้เว้าข้างๆกันน่ะนะถ้าสมมุติน้าแตลืมเว้าหยังอันคุณสาวิตรีก็เสริมขึ้นมาจังซี่นะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่เนาะบาดนี้คุณสาวิตรีก็โพสต์คือกันค่ะพี่น้องคะโพสต์รูปรัวๆรัวๆลงเลยพี่น้องคะรูปครอบครัวเพิ่นนั่นละรูปครอบครัวมีความสุขรูปครอบครัวหรรษาแล้วไปวัดนำกันแล้วก็ไป อ่าป่ายางแล้วก็ไปเที่ยวนะพี่น้องคะรูปก็มีคุณสาวิตรีถ่ายโซฟีนะยิ้มแบบว่ายิ้มยิ้มยิ้มสบายใจแล้วนั่นล่ะแล้วก็มีคุณตาคุณยายสมควรแล้วก็คุณมีคุณน้าแต แล้วก็มีคุณน้าต่ายแล้วมีลูกมีหลานเพิ่นล่ะพี่น้องคะถ่ายแบบว่าบ่ถ่ายธรรมดาพี่น้องคะแล้วเขียนแคปชั่นไว้พร้อมว่า อันให้ภาพมันบรรยายเข้าใจตรงกันนะว่าซั่น บอกกับน้าแตนะพี่น้องคะให้ภาพมันบรรยายเข้าใจตรงกันนะว่าซั่นก็สิหมายความว่าอยากสื่อว่าเจ้าของมีความสุขอยู่ตอนนี้บ่ได้นอนเครียดบ่ได้ซีเรียสเด้อตำรวจก็สิว่าตัวพี่น้องคะเนาะออกไปประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะแบบว่ายิ้มแบบว่าภาพแบบว่า ให้ภาพมันบรรยายเข้าใจตรงกันนะนะให้ภาพมันบรรยายว่าเจ้าของมีความสุขแล้วนะพี่น้องคะบ่ได้เครียดเด้อบ่ได้นอนเครียดบ่ได้นอนซีเรียสคือตำรวจว่านะแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะเราอยากออกสื่อแบบสั้นนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องบัดที่นี่ก็เราก็เลยแบบว่าอัน อันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ล่ะพี่น้องคะสำหรับน้าแตก็พอไลฟ์สดปั๊บคุณสาวิตรีก็ขึ้นปั๊บพร้อมกันน่ะนั่งอยู่ใกล้กันนะพี่น้องคะนั่งอยู่ข้างๆกันนั่นล่ะบ่ได้ไปไสดอกประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับน้าแตค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังแค่นี้เด้อค่ะเด้อเรื่องแว่นตานั่นล่ะว่ามันเป็นประเด็นอีหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิบ่เข้าใจกันนะค่ะพี่น้องแว่นตาก็คือแว่นตา เอฟ ซี ส่งมาให้นั่นล่ะแต่ว่าน้าแตเราบ่เชื่อว่า เอฟ ซี ส่งมาให้มาฝากนะฝากทางอันบ้านป้าแตนน่ะนะคันว่า เอฟ ซี ฝากมาให้คือบ่ฝากมาโดยตรงใส่บ้านเลขที่แล้วโลดนะเอ้าเขาสิไปรู้บ้านเลขที่คุณแตจังใดล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะน้าแตก็บอกบ่ให้ผู้ใดออกเป็นสื่อบ่ให้ผู้ใดบอกข่าวแม่นบ่พี่น้องคะบ่ให้ผู้บ่ให้ผู้ใดไปถ่ายทำแม่นบ่แล้ว เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเขาสิฮู้บ่น้าแตว่าเจ้าบ้านเลขที่อันใดเขาก็ฮู้แต่บ้านเลขที่ของป้าแตนแม่นบ่พี่น้องคะเพราะป้าแตนบอกคนทั่วโลกแม่นบ่อันเจ็ดเก้านะบ้านเลขที่เพิ่นน่ะพี่น้องคะนั่นล่ะน้าแตก็แบบว่าจะมุมมองมองโลกในแง่ร้ายหลายสมมุติว่า เอฟ ซี ส่งมาให้ เอฟ ซี เขาก็เขาก็บ่ได้หวังร้ายดอกเขาคงจะบ่ฮู้ดอกว่าคุณตาชาญนั่นใส่สายแว่นตายาวขนาดใดแม่นบ่เขาก็แค่แบบว่าส่งซื่อๆเนี่ยนะพี่น้องแค่คิดว่าจั่งซี้ล่ะถ้าสมมุติว่าป้าแตนซื้อให้เราก็คงเอาไปให้เลยเนาะค่ะเนาะเราคงสิบ่ฝากคนไปให้แม่นบ่หรือว่าแบบใดคันเอาไปให้หรือว่าย้านนั่นน่ะก็สิย้านน้องด่าแม่นบ่พี่น้องคะย้านน้องว่าแม่นบ่ก็ต้องเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้แม่นบ่ก็เลยบ่เข้าไปให้นั่นล่ะน้าแตเจ้าก็บ่ต้องอ่าเข้าใจผิดเอื้อยหลายปานนั้นดอกเออคันเจ้าบ่ฮ้ายคันเจ้าบ่รุนแรงนั่นน่ะเอื้อยเขาคงจะเข้าไปนั่นล่ะให้เจ้าลองเพลาๆลองเบิ่งก่อนเออเพลาๆลงจักอ่าจักหน่อยนะแล้วค่าเอื้อยเขาเข้าไปน่ะนะประมาณนั้นล่ะข้อยก็หวังดีล่ะข้อยจังบอกเจ้านี่นะเจ้าจะฮ้ายหลายเจ้าจะด่าหลายนะเขาย้านเออแค่นี้ล่ะค่ะน้าแตสวัสดีเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าฟังข่าวด้วยความแบบว่าเป็นกลางนะพี่น้องค่ะอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะเปิดใจนะฟังข่าวถ้าบ่ได้อยากฟังก็ฟังบ่ได้อยากฟังก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสำหรับของยายกิจก็คือเว้าข่าวทั้งสองฝ่ายน่ะนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้าแตแล้วสิว่ายายกิจลำเอียงอะนะสิเว้าข่าวตั้งแต่ฝ่ายป้าแตนน่ะนะเราก็เคยเว้าสื่อแม่นบ่ไม่ยอมมาถ่ายทำหรือว่าออกข่าวบ้านผมเลยนะช่วงหลังๆเนี่ยพี่น้องคะแล้วก็ว่าสื่อลำเอียงแม่นบ่อันนี้เราก็เว้าให้เราทั้งสองฝ่ายแล้วเด้อค่ะเด้อบัดที่นี้สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ